สาม เทคนิคของการเปิดรับจักรวาลที่เราจะนำมาบอกคุณ หนึ่ง ความชัดเจนคือคำสั่งที่จักรวาลเข้าใจ ถ้าเป้าหมายของคุณยังเบลอไม่ชัดเจน พลังงานที่ปล่อยออกไปก็จะเบลอตาม การตั้งเป้าหมายแบบซื่อสัตย์กับใจของตัวเอง คือการตั้งพิกัดคลื่น ให้ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรจริงๆ สอง ความพร้อมคือความถี่ที่เปิดรับได้ คุณจะรับอะไรไม่ได้เลย ถ้าข้างในยังเต็มไปด้วยความลังเล เมื่อคุณถามใจตัวเองว่า ถ้าสิ่งที่ฉันขอจะมาในวันนี้ ฉันพร้อมจะรับจริงๆใช่ไหม นั่นคือการจูนคลื่นจากสถานะรอ ไปเป็นสถานะรับ สาม การลงมือทำคือการส่งสัญญาณยืนยันกลับไปยังจักรวาล จักรวาลจะไม่ให้สิ่งที่คุณแค่พูดว่าอยากได้ แต่จะให้สิ่งที่เห็นคุณกำลังเคลื่อนไปหาสิ่งนั้นจริงๆ ยิ่งคุณพัฒนา ยิ่งคุณขยับ จักรวาลยิ่งส่งแรงหนุน เพราะเมื่อคุณขยับ จักรวาลจะเปิดทางให้คุณเข้าไปถึงสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริง